สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกรซนะคะจะพาลูกค้ามาพบอุปกรณ์ทดสอบของ V-KOOL นะคะ อุปกรณ์ชนิดนี้เรียกว่า Heat Tunnel ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เปรียบเทียบในเรื่องของประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนระหว่างฟิล์ม V-KOOL กับฟิล์มทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ อุปกรณ์ก็จะประกอบด้วย กระจกที่ติดแผ่นฟิล์ม ซึ่งจะเป็นฟิล์มทั่วไปเป็นฟิล์มดำ 60% แล้วก็ฟิล์มดำ 80% นะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกที่ติดแผ่นฟิล์มของ V-KOOL ซึ่งเป็นฟิล์มรุ่น VK70 แล้วก็รุ่น VK40 พร้อมกับหลอดอินฟราเรดซึ่งเป็นหลอดอินฟราเรดที่มีวัตต์ถึง 250 วัตต์ จำนวนทั้งหมด 12 หลอดนะคะ เปรียบเทียบระหว่างแต่ละบานกระจกแต่ละบานบานละ 3 หลอดนะคะ ก็เริ่มต้นที่ กระจกชุดแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นฟิล์ม ทั่วไปตามท้องตลาดก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฟิล์มดำ 60% นะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นฟิล์มดำ 80% ค่ะ เห็นลูกค้ารู้สึกได้ไหมคะว่าร้อนค่ะ
ร้อนมาก ใช่
โดยทั่วไปเนี่ย ลูกค้าจะนิยมคิดว่าฟิล์มดำเนี่ย สามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนได้ดี แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของทัศนคติเป็นเรื่องของความคิดนะคะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกับฟิล์ม V-KOOL ซึ่งเป็นฟิล์มรุ่น VK40 แล้วก็รุ่น VK70 เห็นไหมคะว่าฟิล์มของเราเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ย มีความใส แต่ว่าประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนของเราสามารถทำได้ดีกว่าฟิล์มดำตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ
ใช่ใช่
อย่างตัว VK70 เนี่ยสามารถสะท้อนความร้อนได้ถึง 94% นะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็น VK40 เนี่ยสามารถสะท้อนความร้อนได้ถึง 98%
ค่ะใสแล้วก็ไม่ได้ร้อนเหมือนตัวแรกเลย
ใช่ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของฟิล์ม V-KOOL ค่ะ ซึ่งของเราก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความใสของฟิล์ม แล้วก็ประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนนะคะ